กราบสวัสดีท่านผู้ชม ทั้ง 26 คนของผมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมา reaction The Skibidi War ตอนที่ 107 Full Episode นะทุกคน คลิปนี้เลย คลิปลงใหม่เลย แค่ปกเราก็เห็นแล้วว่าเป็น หัวหน้าจักรพรรดิของพวกส้วมนะคน ไปดูกัน ไป ซับ คำบรรยาย จะไม่ได้ว่ามีไหม เพราะว่า น่าจะมีมั้งในฉากนี้ มีหรือเปล่าวะจำไม่ได้ ผมไม่ได้ดูนานแล้วทุกคน นี่ ลงเป็น part บ่อยไง ภาพประกอบก็มาเลยโดนตี มีด เปิดไม่ได้ก็พังมันเลย ประตูออกแค่นิดเดียวนะ นี่พี่ดาร์กสปีกเกอร์แง้มออกมาได้เลย น่าจะ part หนึ่งนะอันเนี้ย โดนพี่ไททันสปีกเกอร์แมนซอยล่วงเลย อัปเกรดมาใหม่ด้วยนะ เขากับเคียวอันใหม่ จะขยายได้ด้วย โคตรตึง โคตรเท่ โคตรอันตราย สามารถเปลี่ยนจากเคียวอันเดียวก็สามารถเปลี่ยนเป็นสองอันได้ทุกคน อะไร เดินไปทำไม แต่มันก็จะดิ่งกลับ ไม่ใช่ เห็นอีกแล้ว10124เห็นทุกจักรวาลเลย เวลาสปีกเกอร์นอนตาย ไม่ใช่เด็กนอนตุย อะไรวะ อะไร ใช่พี่มิวเต็นหรือเปล่า เอาเรียบร้อย ตอนนี้มันใช่ Elite Speaker Woman ไหมที่มันถือมีดสีชมพู โอ้16 นาทีโคตรนาน มาแล้ว โอ้ย โอ้ ใช่ปืนหรือเปล่านะ ฉัน ฟันหัว Speaker ทิ้ง เอาหัว turret ออกมาใหม่ เอา อันนี้คือผมกินยำมาม่าไปด้วยนะทุกคน ทำไม การต่อสู้ ต่อไปในสงครามแห่งความหมายและคุณเพียง แต่ยืดยื้อชีวิต อันไม่สำคัญของคุณให้มากขึ้น คุณอ่านเองแล้วกันทุกคน ผมไม่อ่านให้ละ เหมือน Dark Speaker จะไม่เห็นด้วยนะ ก็มาอยู่แล้วอ่ะ โอ้ มันกันได้ด้วย ต้องมีติดเหลืองบ้างแหละฉากเนี้ย อัปเกรด Spider Speaker หรือเปล่า หรือไม่ใช่ ไม่ใช่เลยนะ ผมไม่รู้ชื่อมัน โอ้ ปกติตอนลง episode เขาจะไม่มีซับมาให้นะทุกคน ใช่ Elite Speaker Woman หรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม เสียงดนตรีมาละ มันยังไม่ตุยอีกเหรอ อึดจริง เสียงดังจังหวะ ไม่อยากหลับไหมวะ ลุงจีมาแล้ว โอ้ ผมเบื่อตอนที่ ไอ้เจ้า แฟนทอมมาค้นข้อมูล ในหัวของพี่ Dark Speaker Man นะทุกคน ผมเบื่อมาก ผมไม่ค่อยชอบตัวนั้นเท่าไหร่ เฮ้ย มาแล้ว ทำไมตอนนี้ระบบมันใช้ได้วะ โอ้โอ้ อยากคิวให้ด้วย นี่โดนไปดิ โอ้ โอ้โอ้ เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ย โดนแฟนทอมเล่นละ
Poor thing. It's almost laughable how your administrators cling to their little secrets. They sent us on this pathetic
สรุปพี่ Dark Speaker มันตกไปไหน
find all six keys, all of which is necessary to reveal Their hidden location. But what exactly are they so desperate to keep from us?
อ่านเอาทุกคนผมไม่อ่านให้ ขี้เกียจ
Do you know why they wipe all traces of their whereabouts from your mind? Because they don't trust you.
ผมไม่ค่อย ชอบฉากนี้เท่า ไหร่
To them, you're nothing more than a replaceable
ผมไม่ชอบนะทุกคนตอนเนี้ย
just another
มันดูน่าเบื่อ จริงๆไม่แค่ที่แก่นี่มาพูดเฉยๆ
that merely embodies their last desperate grasp at hope.
แล้วก็มาหาข้อมูลเฉยๆ
Isn't it pitiful watching them delay their inevitable fall?
งั้นผมจะกดคูณ 2นะทุกคน ถ้าคนอยากดูไปดูเองนะทุกคน ผมจะกดคูณ2 ไป
Now, Dark Speaker Man, why don't you reveal where you're stashing the speaker key? I know you're hiding it somewhere in that mind of yours.
เดี๋ยว ตาขาวเชียว
Wait, I think we did it. We did it! Oh, heavens, at last! Do you realize what this means? This means we finally have the means to strike back. How precious. The first glimmer of hope.
โผล่มาอีกแล้ว
Looks like we've ventured too far into the past.
ไอ้แก่ นี่
Shall we skip ahead?
เป็นถ้ามันมาจากไหนวะทำไมมีพลังมากจัง
Got the last of the civilians out of this block and they're on their way to the extraction point. Now we just need to get out of here before it's too late.
อ้อ
You guys stay put and handle your part.
ทอเลตเฉยๆหรือแอสโต เอ้ย มาไม่ใช่มาแวร์ล่ะ ใช่มาแวร์ปะ
I think it's fair to say that without the timely arrival of that hulking purple beast from outer space,
ผมดู เบนเทนมากในเวิร์ดมากไป จำชื่อมันไม่ได้
cooked.
มันชื่อมาแวร์หรือ เปล่า
Resisting me is pointless. I'll get what I need from your mind. Seems I'll just have to be a bit more forceful.
หาต่อ
There you are. See?
นี่มาแล้ว
That wasn't so difficult after all.
สรุปมันตกมาไหนวะ
Get out of my way.
ออก จาก นี่กุญแจของพวกสปีกเกอร์ เรียบร้อยเต็มเต็ม เต็ม โอ้โห ขยายด้วย ท้องเป็นรูแน่
All right, let's do it your way.
ทอเลตเนโครแมนเซอร์มันต้องการอะไรวะ ขนาดทอเลตเนเพลเลอร์มันยังหักหลังมาแล้ว ยังบิดตูดหักมาแล้ว แล้วมันต้องการอะไรวะ ทอเลต จะทอเลตเนโครแมนเซอร์ พังยับยุยี่หมดแล้ว เจอพี่ไททันสปีกเกอร์แมนหน่อยเป็นไง กันยับเลย มันพุ่งไปทำอะไรวะ jetpack มันกี่กระบอกวะนะเลเซอร์ ออกเตะ เตะหน้าหันแล้วกลางโล่ชน พี่ก็รู้เนาะว่าเขากลางโลกก็ยังจะยิงอีก เรียกเชียวกับ jetpack ล่ะ jetpack ล่ะพี่ เหยื่อก็หมอม ต้องบอกนะว่า jetpack พี่ที่ทางสปีกเกอร์พัง ดูถีบขาคู่ ดึง jetpack พุ่งขึ้นไป อ๋อต้องใช้ขาแล้ว นี่ถ้า JK หรือ KJ วะ น่าจะ KJ แหละ โดนไปดีโห ตอนล่าสุด นี่พาร์ทล่าสุดแล้ว โอ้ โอ้ยโดนรัวแล้ว ต่อยต่อย ต่อยหน้าหัน กลางโล่โอ้ยิงอัด โดนตอกไปอีกโอ้ตัวมันจักรวาลหลักเลย เลือดเนี่ยอาบหน้าเลย น้ำแดงเต็มหน้าเลย แค่พุ่งผ่านนะ แค่พุ่งผ่านนะมันก็ขนาดนี้หรอ นี่โดนเข้ามาเต็มๆ พี่ก็ไม่ฉลาดเนาะพี่แกก็ไม่หลบ โอ้ย โอ้อี ทำไมเป็นสีม่วงวะ นี่มาแล้วไตโซเจอร์ โซเยอร์หรือโซเจอร์วะ น่าจะโซเยอร์แหละ ชายด้วย เพราะว่าไตโซเยอร์หญิงโดนกลุ่มของ คน Virlance จับตัวไปแล้ว อยู่กับไตรไททันด้วย ชิง โอ้ ผมก็จะไม่ค่อยพูดอะไรมากแล้วคนเพราะว่าผมดูไปแล้วตอนนี้ พี่ก็ไม่ให้ไตโซเยอร์เข้าไปปั่นป่วนข้างหลังเนาะ โอ้ย เจ็บแผลไปแกมาแล้ว ต่อยเลือดจนได้โอ้ โดนยิงไปแล้วตูม ล้มแล้ว เข้าไปขัดดีพี่ ไฟเขียวไหม้เต็มเลย สงสัยพี่แกน่าจะเติมมาเยอะ เติมมาเยอะจนตาเขียวเลย ยิงใส่ เป็นเสียงจากตอนที่67 part 3ตอนที่พี่ไททันทีวีแมนใช้พลังแกจากแกนต่างนะครับ นี่จาก JK มาอีกแล้ว ก็ต้องเต้น โย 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 พี่แกเต้นดูมันจริงๆนะ หัวนี่กลับหายไปเลย มันเป็นร่างปกติแล้ว มันแข็งแรงขนาดที่ว่ายกปืนใหญ่ๆได้เลย ติดแขนใช่ไหมเนี่ย ทำไมเวลาไม่ตรงวะ
Save your energy. You did well distracting their Titan, Jimmy. That old body only held you back.
ไททัน จิมิน
And I'll make sure you're fitted with a proper replacement.
เจม มี่ จิมมี่
We got what we came for, and I even get to bring back an extra souvenir.
ทำไมกุญแจมันดูใหญ่ๆวะ เรียบร้อย สปีกเกอร์โดนแล้ว สปีกเกอร์กับไมโครโฟนใช่ไหมโดนแล้ว
I've got some extra work for you once you're done with my new favorite toy.
ว้าวกลับมาแล้วอีเจ นี่ นี่ฉากลับหรือเปล่า ฉากลับใช่ไหม
Speaking of him, you mentioned he'd be ready for deployment around this time, Inventor. So, where is he?
ฉากลับไหมเนี่ย ไม่ใช่ฉากลับนะทุกคน ฉากลับใช่ไหม โอ้โห Toilet Emperor จักรพรรดิ Toilet เอ้า ฉากลับแค่นี้เองเหรอ แค่นี้เองเหรอ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บุย